ทำอะไรครับ
ตอนนี้ก็จะตำถั่วค่ะ
อ๋อมีอะไรมั่งเนี่ย
ตอนนี้มีพริกกับกระเทียม
อืม
ถ้าใครชอบเผ็ด ก็ใส่เยอะๆนะคะ แต่ถ้าเราไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ เดี๋ยวตำกระเทียมก่อนนะ ตำพริกก่อน
มีอะไรมั่งเนี่ย นี่อะไรเนี่ย
อันนี้ปลาร้าค่ะเครื่อง
อืม อืม
โอเค ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ใส่แค่นี้ มีกระเทียมแล้ว
ครับ
อันนี้ก็ถั่วทีเนี้ย
ถั่วเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วก็หั่นลงไปก่อน เพิ่งเก็บมาสดๆนะคะ ถั่วเรา
อืม เก็บจากที่ไหนครับ
ที่ไร่วิบูลย์เพ็งค่ะ เมื่อเช้านี้ไปเก็บมา สดๆเลยค่ะ เดี๋ยวก็เลยจะมาตำให้ชิม โอเค รอตำเสร็จก่อน โอเค เดี๋ยวเราก็ใส่เครื่องเข้าไปได้เลยนะคะ
ใส่อะไรบ้างครับ
ตอนนี้ก็ปรุงไว้เรียบร้อยค่ะ มีปลาร้า
อืม
มีพวกน้ำปลาอะไรนะคะ เราก็ใส่เข้าไปค่ะ
โอ้ใส่หมดเลยเหรอฮะ
ใส่หมดแล้วค่ะ เพราะว่าเราเตรียมไว้เรียบร้อย <laughs> มันก็จะมีมะเขือ
มันคืออะไรเนี่ย
เทศ มะเขือเทศค่ะ แล้วก็จะมีมะกอก นี่ มะกอก มันชอบเปรี้ยวๆนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไป ใส่2ลูก จะได้รสชาติอร่อยค่ะ
โอ้โห
มันจะหอมแล้วมันจะหวาน นี่
โอ้โหมะกอกนี้ต้องปลูกแล้วเนี่ย
หลังจากนั้นเราก็ชุเลียเลยนะคะ
อ๋อต้องแหลกมากไหมเนี่ยไม่ต้องแหลกก็ได้มั้ง
ไม่ต้องแหลกมากก็ได้ค่ะ
อืมถั่วน้อยไปเปล่าเดี๋ยวไม่พอเอาอีกเอาอีกนี่ฮะ
โอ้แค่นี้ก่อน
ขออีกหน่อยหนึ่งได้ไหมเนี่ย
<laughs>
โอ้โหถั่วตั้งเยอะตำนิดเดียว
ใช่ ให้ชิมก่อน ให้ชิมก่อนว่าเป็นยังไงอันดับแรก
อืม อ่ะเอาเอา พอแล้วครับ
พอแล้วเนาะ
เนาะ <coughs> โอ้โห
<laughs> น้ำลายไหลเลยใช่ไหม เดี๋ยวจะเทนะคะ
สำลักน้ำลายแล้วเนี่ย
เดี๋ยวตักมาก่อน
อือหือ
นี่ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้
โอ้โห
เห็นไหมน้ำลายไหลยังคะ มะกอกนะคะใส่ไปเมื่อกี้
โอ้ ทำไมใส่ถั่วน้อยจัง
นี่ค่ะ
โอ้โห
กินสองคนนะคะ พริกเราก็ปลูกเอง โอเคไหมโอ้โหนี่ มีน้ำด้วย หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะมีผัก นี่ ค่ะ หอม น่ากิน เดี๋ยวช้อนมาตักชิมก่อนนะคะ ขอชิมก่อนค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
ออกเปรี้ยวเค็ม อร่อยกลมกล่อม มีผักบุ้งด้วย <laughs> มันมีมะกอกแล้วมันอร่อย
สรุปแล้วอร่อยนะ
อร่อยค่ะนี่อันนี้เป็นผักตะแงงค่ะใส่คู่กันได้ เผ็ดมากเลย
โอ้โห
มันจะหอมใบตะแงงอ่ะ อร่อยมากเลย ขอเคี้ยวก่อนนะคะ หมดเลย ค่ะ ตื่นเลยค่ะ